เอาสวัสดีซี่สู้ผู้สุขคนครับผม มื้อนี้สิมาตามแนวทางของปูสามแปดกันต่องวดเนาะพี่น้อง เลขปูสามแปดเข้าสองแปดตรงๆเนาะพี่น้องเนาะเลขวิ่ง เลขจับคู่แตกกัน โอ้เงี้ย ปัว โอ้ คือดิปูคือขี้มานคัก มีคนหมานน้ำปูหลายอยู่ตัวนี่ เฮ้ยปัว มีคนหมานคนโศกหลายอยู่ตัวนี่ เอาพี่น้องมาเบิ่งหลักฐาน เลขปูเข่าเด้อพี่น้องเอ้ยเลขหน่อยคู่สำหรับผู้ทุนหน่อยนี่ก็คือ ได้เต็มเต็ม
ปูก็ถึกไปนี่แล้ว
สองแปดศูนย์แปดมีเลขสองคู่ ล่างดับหาดับยูได้ปู
ว่าอยู่เจ็ดสิบกว่างวดเนาะมันต้องง้อมาปูก็ยังบอกแล้ว
ดับยูได้นี่ บอมีบอมีงวดวันที่หนึ่งอันมันมันผาดงวดวันที่หนึ่งอัน
นั่นแหละที่เดียวเท่านั้นเจ็ดสิบกว่างวดเนาะ
ที่เดียวหัวตะพาดอันเจ็ดสิบกว่างวดน่ะนะ
โอ้ยบันก็เจ็ดบันบ่มี
โอ้งวดนี้เจ็ด
นั่นน่ะเรื่อง
พี่น้องเบิ่งคลิปย้อนหลังได้เด้อพี่น้องเด้อบนปูให้วิ่งหกแต่ว่าจับคู่มึงดูปู มึงดูคันมันไม่เจ็ดนี่แตกฮอดสามตัว
เอาเอาปูก็ยังบอกว่ามันซุ่ม
อืม
เป็นลัทธิบุหันกันยังไงอยู่
นี่
ปูถือสองแปดเนี่ย หกเจ็ดปูเป็นเอาหกเจ็ดน้ำอยู่แต่ว่า ปูไปเอาลงล้างน้ำกันคือเก่า
เอาปูเปลวลงรางบ่
<laughs> คือเก่าของมักเจ็ดไทยเนาะเจ็ดกับแปดเนาะ
โอ้
เจ็ดกับแปดละหน่วยล่างกันยังวะ
โอ้ปูลงรางเหมือนปูบ่
<laughs> ปูเอาแต่สองถึงสองแปดเนี่ย
ถึงจะสองแปดแต่ว่าบนนี่เลขปูบนเลขปูขึ้นยังเน้นหมู่ปูกันเน้นในหกไหม
นั่น มันมีอยู่แต่ว่ามันมันมีเจ็ดตัวอยู่ล่างนะปูแล้วแต่
ปูใส่ตาราง
โอ้ยเสร็จจะล้างกันเลย
โอ้เสียดายเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าล่างเขาตรงๆนี่ปูนี่ ล่างนี่เขาตรงๆ
มันตรงแท้มันก็จะตรงอีก
โอ้ปูมั่นใจงวดนี้ก็คิดตรงอีก
ตรงอีก
เอาพี่น้องก่อนสิเบิ่งของแท้นี่ต้องเบิ่งหลักฐานของเก่าไปก่อนเบิ่งของเก่าไปก่อน ไปพังๆก่อน
ผู้ก็ยังบอกว่าเดี๋ยวผู้สิ มันถูกออกที่นี้ก็ยังว่าอยู่ลักทิพย์กับบ่ผิดจะแค่อีกลักทิพย์บน ซุ่มหกโตนะว่ามันสิมาอยู่นี่ก็ยังมาอยู่
อืม
ปูบ่งไว้ก่อนแต่ที่แรกมันหกเห็นบ่
แม่นนี่เด้
นี่เด้นี่นะนี่นี่ปูไว้บ่งไว้หกนี่ ปูเป็นเอาสี่หกเก้าด้วยตัวนี้
ครับ เอาปู ตัวปูเน้นให้นี่กับผมบ่ได้มาวงที่หลังเด้ อะกัตตะปูบอกคนนี้ผมวงให้น่ะ
นั่นแหละ นั่นแหละ หกเองว่าปูมักหกเองว่า
บ่แม่นนั่นเลขออกแล้วผมมาวงเอาดิหั่นน่ะ
นี่ นี่เบิ่งแม่งเนี่ยปูเถื่อมาเขียนใบนี้ป่านนี้ที่ลักทิพย์มันอยู่รูปนี้ก็ว่าเห็นบอล
ครับ
ทุกงวด นั่นนี่เห็นบอลนี่งวดนี่ ลักทิพย์คันบ่มีอยู่นี่บ่ถือ
เอาพี่น้อง พี่น้องแคปพี่น้องแคปหน้าจอเด้อ
คันบ่มีอยู่นี่ลักทิพย์บนนี่บ่ถือเลย
อันมาครบบนบ่ปูหั่น
นั่นแล้วเนี่ยคันบ่มีอยู่นี่ก็บ่ถืออีก
เออมาครบบนพี่น้องแคปหน้าจอเด้อ สองสามสี่เจ็ดเก้าศูนย์
นี่เห็นบ่
อ๋อปูคือวงกลมจันเก่าก่อนเนาะบาดเนาะ
<laughs> ปูมาเข้าทั้งบนทั้งล่างได้ก่อ
อืม
เก้า หลักหน่วยล่างเก้าล้านเปอร์เซ็นต์
โอ้ปูมั่นใจครับแต่ เลขหัวตะออกนี่ปูคือฟ้าคือมั่นใจเลย
ให้เก้าตัวเดียวเลยงวดนี้
เอ้า เอาปูบนล่างเก้าตัวเดียวบ่
เก้าตัวเดียวลักหน่วยเสร็จเลยหาล่างหันแล้ว ลักหน่วยล่างเก้า
เดี๋ยวปูเอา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 บนก้อนปู บนวิ่ง
บนบ่
วิ่งบนปู
บนก็ บน ตรงก็เจ็ดมาเจ็ดบนเจ็ดเด้อ บนมาเจ็ด
บนมาเจ็ดบ่ปู
เจ็ด
เอาอันนี้เบิ่งของเก่าไปก่อนนะพี่น้องเดี๋ยวแอดเขียนก่อน บนวิ่งเจ็ด
กูจะจับปูให้ได้บน บนกลม <laughs> กูถือสองแปดให้ รถก็ถือลูกสาวถือหกเจ็ด
อือถือคนละตัว
<laughs> หกเจ็ดมันออกบนล่างทำเนาะปูเอาแต่ดังล่างอย่างเดียวเนาะ หกเจ็ดหก
อืม
มันเกี่ยวกับสองแปดปูเอา
มีแต่ผมเราไปเรียนสามแปด จับคู่บนเดี๋ยวปู
ปูจะจับให้
พี่น้องถ่าเด้อ ถ่าเด้อพี่น้องปูหาอยู่
ไพ่ไพ่อยากถือเลขล่างหนึ่ง
ครับ
หาที่เก่าเลยปูให้เก่าเลย รักหน่วยซ้ำเก้า
โอ้
รักหน่วยเก้าล่างอย่างเดียว ตัวเดียวเน้นๆเลย
ครับล่างวิ่งเก้า
ส่วนเก่าหลายแห้งมัน
โอ้ ล่างนี่
หาคือลอตเตอรี่ไปรถ
ครับโอ้ล่าง ล่างวันนี้เก่างามนี่เนาะปูเนาะ
ว้าย
อันอันอันคาดว่าของปูมันส้นที่เก่าหลาย
แน่นอน เก่าหลายนี่ก็ปูให้เก่าตัวเดียวเลย ว่าหากระสอง
บ่บ่ว่าหนึ่งปูให้แปดเดือนนี่เด้ของเก่า
<laughs> นั่นแหละ
ปูให้แปด
อันอันสองมันบานลักทิพย์มันหลายแห่ง
โอ้นั่นอันงวดที่แล้วปูให้แปด
นั่นแล้ว โอ้ใช่คนนั้นหลาย
เอา
มาเลยบ้าง
พี่น้องถาแป๊บหนึ่งแล้วใจเย็นๆบ่ฟ้าวดอกปู มีแตะปูละขี้
<laughs> สองแปด
มีแต่ มีแตะปูละขี้ฟ้าว เพราะว่าจังน้อยปูก็ได้ทำวัดล่ะ อันนี้เพราะว่ามาช่วงบ่าย มา อันนี้บ่ายสามแล้วเดี๋ยวปูก็ไปได้ทำวัดแล้ว เอาพี่น้องเบิ่งเลขวิ่งไปก่อนปูพันได้จับคู่เด้อพี่น้องเด้อเบิ่งเลขวิ่งไปก่อนเบิ่งกะเบิ่งของเก่าควบคู่กันไปนำ
เจ็ดเก้าเจ็ดเก้าเลย เก้าเจ็ดเจ็ดเก้า
ลางมันบ่ปู
บนบนบน
โอ้
เก้าเจ็ด
เจ็ดเก้าหรือเก้าเจ็ดปู หรือบนนี่
เก้าเจ็ด
เก้าเก้าเจ็ด
เก้าเจ็ดนะบนนะเก้าเจ็ด กลับไปนั่นน่ะเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าคน
ครับให้เอฟ ซี เพิ่นกลับเอาเพราะว่าเลขปูบ่ได้ปักหลัก
เออกลับส่วนไม่ส่วนเดียว
ก็กลับเอาครับ เก้าเจ็ดละตัวใดอีกปูบัดนี้
เอาส่วนนั้นแหละบ่ต้องเอาอะไร
โอ้ย
มันมือจังเอาง่ายอีกรอบสองจังเอา
โอ้แสดงว่าเอาเอาคู่เดียวไปก่อนบ่ปู
เอารอบ คู่เดียวไปก่อน
โอ้พอดีแล้วผมมีจ้องซ่องว่างไว้เพราะว่าปูยังบ่ขัด
อืม
เลขออกหมู่บ้านเนาะปูเนาะ
เออนั่นแล้วยังไม่ทันเอาท่าน
ยังบ่กันแมันบ่ปู เอาคักๆเด้อปูกันคักๆ เอฟ ซี จักได้บ่ได้หันมีดิมซิมเด้อปูบ่ไปคอมเมนต์มาวางได้ เลขสองตัวเข้าตรงๆเนาะ เอาล่างดิปูล่างจับคู่ปู ปูว่าจังธรรมาโค้งสุดท้ายหรือว่ารอบที่สองก็ได้ มาตามให้ เอฟ ซี คือเก่างวดมื้อนึง เอฟ ซี บอกให้มาตามอยู่แต่บ่ว่าง เป็นหยังจังว่าบ่ว่าง เอฟ ซี สิว่าตัวเพราะว่าพาย้ายไปฟอกไตแม่ปู
อืม
อาทิตย์ละสองเที่ยเนาะ อาทิตย์ละสองเที่ยแล้วก็ไป ขั้นเจ็ด เจ็ดเก้า ของผม เจ็ด พี่น้องถาเด้อพี่น้องแป๊บหนึ่ง บ่โดนดอก ปูเบิ่งคักๆก่อนกันคักๆเพราะว่าเลขมันออกเมื่อวานนี่ปูก็ยังพันได้กันปานใดนี่ปู บนนี่ปูให้เจ็ดอยู่แต่ว่าจับคู่ก็คือเก้าเจ็ดตัวเดียวไปก่อน ปูว่ากลับไปน้ำเด้อกลับน้ำเด้อพี่น้องเด้อกลับน้ำเพราะปูว่า เอาเบิ่งไปก่อนก็ได้ ปูว่ากลับน้ำเด้อพี่น้องเด้อกลับด้วย เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดอย่าลืมอย่าป๋าอย่าทิม ปูว่ายังพันได้กันยังพันได้คัด
หนึ่งเก้าหนึ่งเก้าสองเก้า
โอ้
ล่าง
ลาง หนึ่งเก้าสองเก้าบ่ปู
เออเออนี่ไว้ทุกคน
ครับ
เอาเก้าไว้ถ่ายเลยหมดนี่
บอกกลับนั่นแน่ละปู หนึ่งเก้า
<laughs> หนึ่งเก้าสองเก้าแล้ว
อันใดก็เป็นได้หมด หนึ่งเก้าสองเก้า โอ้ บ่หลายคู่เด้อพี่น้องเอ้ยเลขของปูน
บ่หลายดอก
มักหนึ่งเก้ามักสองเก้าก็หาลอตเตอรี่กันเด้อพี่น้องเอ้ย
เลยเลย
ลอตเตอรี่
ผู้ให้เน้นที่เก่าเลยรักหน่วยอย่างเดียวได้หาเที่ยวไปขึ้นมา
ครับ แต่ว่าก็กลับไปแน่เนาะปูเนาะ
<laughs> ผู้มากลับ
แต่ว่าปูว่าหลักหน่วยก็จริงอยู่แต่เฮาก็กลับไว้แน่บังไว้แน่นะปู
แน่นอน
เอาปูว่าเก้าแน่นอนเด้อพี่น้องเด้อ
เอาแน่นอนเด้อเจ้ารัก
เก้ามาแน่นอนปูว่าลางเด้อบนนี่คือเจ็ดลางนี่คือเก้า
เด้อหาใช่เลยนี่
ครับหาใส่เก้าเด้อพี่น้องเด้อ
ท้ายท้ายล่าง
ครับนั่นพี่น้องฟังปูเว้าท้ายล่างขึ้นหลักหน่วยล่ะพี่น้อง เอาแคปหน้าจอตามนี้นะครับเด้อปูว่า เดี๋ยวให้ปูกันคักๆปูจังขีดเน้นจังขีดคัดให้อีกเพราะว่าปูบนปูให้แค่คู่เดียวเม็ดเดียวคือเก้าเจ็ดปูว่ากลับน้ำเด้อปูว่า เอาแคปหน้าจอตามนี้นะครับเด้อ มักตัวใดชอบตัวใดเฮากับพิจารณาเบิ่งบ่มักเฮากับผ่านตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะกราบขอบพระคุณปูครับผม
เล่นพอ
อ้าวขอให้พี่น้องเฮาสุขๆมันๆเรื่อยๆเฮง กันทุกผู้ทุกคน วางใดปู
<laughs> โอ้ยปูอันครับ
เอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม